คือเริ่มต้นจากว่าผมไปเพิ่งเล่น Facebook ได้ประมาณ 2 วัน ก็มีผู้หญิงเป็นชุดแต่งชุดพยาบาลมา แล้วก็ติดต่อมาบอกว่าให้กดผลักดันสินค้า แล้วก็จะได้เงิน กำไรประมาณ 20-25% ผมก็ลงทุนไป500ลงทุนไป500ก็มันก็เสือกบอกว่าให้เพิ่มเงิน1,000ตอนแรกผมก็เพิ่มไป1,000มันก็บอกให้เพิ่มอีก 3,000 เพิ่มอีก 3,000 ทีนี้มามันก็บอกให้เพิ่มอีก 7,000 7,000 ทีนี้ผมก็เลยว่า ผมก่อนเล่นผมก็บอกแล้วว่าอันนี้ถ้าเงินหายนี่คุณต้องรับผิดชอบนะ มันก็บอกว่ามันรับผิดชอบ ทีนี้มาพอเพิ่มอีก 7,000 มันก็ให้จะให้เพิ่มอีก 17,000 ผมก็บอกว่าผมว่ากูเพิ่มเงินไปมึงก็ไม่จ่ายกูหรอก งั้นมึงเอาที่กูโอนไป10,000 กว่าบาทมาคืนกูเลย มันก็ไม่คืน มันก็ไม่รับโทรศัพท์ ไม่ตอบแชทไลน์ บล็อกเฟซบุ๊ก ครับ
เลยมั่นใจว่าโดนหลอก
โดนหลอกแน่นอน
ครับ
อืม โอเคครับ ขึ้นไปแผนกเลย
คนคนเดียวก็หลายเจ้า คนอื่นก็มี
โอเคครับมาครับเดี๋ยวพาขึ้นไปพัน
รับคำร้องทุกข์24 สิงหา โอ้คอลเซ็นเตอร์หลอกลวงใช้เวลาอยู่เด้อ ใช้เวลาสักหน่อยต้นทางที่พี่โอนเงินไป ใช่ไหมฮะ เมื่อพนักงานสอบสวนเมืองศรีสะเกษรับคำร้องทุกข์แล้วก็จะต้องดำเนินคดีต่อไปโอเคครับเดี๋ยวผมจะเร่งรัดแล้วก็จะประสานให้ครับตอนนี้ผมขออนุญาตรับเรื่องไว้นะฮะรับเรื่องไว้โอเคครับอาจารย์
Call center กรุงเทพ พอโทรเข้า call center ไอ้ธนาคารกรุงเทพเสร็จ ผมก็โทรไปตามธนาคารปลายทาง ธนาคารปลายทางก็ว่าคุณก็ต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้นะสรุปก็มาหาตำรวจอีกเหมือนเดิม
เราจะตรวจสอบไปเนาะหนึ่ง ขอบัญชีขอสมุดรายการเปิดบัญชีหรืออะไรเหล่านี้เนี่ย มันก็ต้องขอไปที่ธนาคารที่เราโอนเงินไปถูกไหมฮะ
ครับ
ธนาคารขอสำนักงานใหญ่และก็เรื่องชนิดนี้เรื่องประเภทนี้นะพี่นะอาจารย์ครับ ก็ค่อนข้างเยอะพอสมควรอยู่เขาเรียกว่าอาชญากรรมทางICT อาชญากรรมทางคอมพิวเตอร์หรืออาชญากรรมไซเบอร์นี่แหละเราต้องแก้ปัญหาร่วมกันอยู่
ธนาคารกรุงเทพ คอลเซ็นเตอร์ก็บอกว่าให้โทรเข้าไอ้1441ตำรวจไซเบอร์ ตำรวจไซเบอร์ก็บอกว่าอ้าว ก็ถ้าคุณแจ้งทางสภ.เมืองคุณก็ต้องไปตามที่สภ.เมือง ถ้าคุณแจ้งที่ไซเบอร์คุณถึงมาตามที่ไซเบอร์
อยู่ที่พนักงานสอบสวนเจ้าของ